การผลิตข้าวโพดฝักอ่อน พันธุ์และการปลูก พันธุ์ข้าวโพดฝักอ่อน แบ่งเป็น พันธุ์ผสมเปิด มีลักษณะต้น ผลผลิต และคุณภาพผลผลิตไม่สม่ำเสมอ สามารถเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในฤดูต่อไปได้ และเมล็ดพันธุ์มีราคาถูก พันธุ์ลูกผสม มีลักษณะต้น ผลผลิต และคุณภาพผลผลิตสม่ำเสมอ ให้ผลผลิตและคุณภาพผลผลิตสูงกว่าพันธุ์ผสมเปิด ไม่ควรเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำพันธุ์ในฤดูต่อไป และเมล็ดพันธุ์มีราคาสูงกว่าพันธุ์ผสมเปิด การปลูกข้าวโพดฝักอ่อน เริ่มจากการเตรียมดิน โดยไถดะลึก 20-30 เซนติเมตร ตากดินทิ้งไว้ 7-10 วัน แล้วไถแปเพื่อย่อยดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารเมทาแล็กซิล 35% ES อัตรา 7 มิลลิลิตรต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม เพื่อป้องกันโรคราน้ำค้าง และคลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารอิมิดาโคลพริด 70% WS อัตรา 5 กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม เพื่อป้องกันแมลงศัตรูทำลายต้นอ่อน การปลูกมี 2 แบบคือ การปลูกแบบแถวเดี่ยว เว้นระยะระหว่างแถว 75 เซนติเมตร ระยะระหว่างต้น 25 เซนติเมตร จำนวน 1 ต้นต่อหลุม การปลูกแบบแถวคู่ ระยะระหว่างแถว 70 เซนติเมตร ระยะระหว่างสันร่อง 120 เซนติเมตร ระยะระหว่างต้น 25 เซนติเมตร จำนวน 1 ต้นต่อหลุม การหยอดเมล็ดพันธุ์ ควรหยอด 3-4 เมล็ดต่อหลุม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 3930-1 ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ 056 405 080-1